เอเปคคือเวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก มีเป้าหมายส่งเสริมการเปิดเสรีการค้า การลงทุน รวมถึงความร่วมมือในด้านอื่นๆ เพื่อนำไปสู่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมยั่งยืน และความมั่นคงของประชาชนในภูมิภาค การที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปค 2022 ถือเป็นโอกาสสำคัญในการกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าในระดับภูมิภาค และเสริมสร้างบทบาทไทยในเวทีโลก รวมถึงยังได้ร่วมกำหนดนโยบายและทิศทางความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ในประเด็นที่เป็นประโยชน์ต่อไทย และภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในหลายมิติ เช่นเรื่อง BCG Economy Model ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติของไทย ให้เป็นที่ยอมรับในเวทีโลก ประเทศไทยได้แสดงศักยภาพความพร้อมในการจัดงานในระดับโลก รองรับการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของภูมิภาคและของโลก การประชุมครั้งนี้แขกพิเศษที่เข้าร่วมการประชุมคือ ประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศส ที่ไม่ได้มาเป็นแขกพิเศษเพียงอย่างเดียว แต่ยังได้สวมบทบาทเป็นนักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ เช่น วัดอรุณ วัดโพธิ์ สนามมวยราชดำเนินและเยาวราช จนชาวฝรั่งเศสและชาวโลก รู้จักและรักเมืองไทยขึ้นอีกมาก นอกจากนี้ยังมีแขกพิเศษอย่างเจ้าชายมูฮัมหมัด นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย และสิ่งที่ทั่วโลกจับตามองมากที่สุด คือการมาของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกในครั้งนี้ ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกได้ร่วมกันรับรองปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก ค.ศ. 2022 ที่มีแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือแนวคิดเศรษฐกิจ BCG เป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนภายใต้หัวข้อหลัก เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล การหารือเรื่องเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิก ผลงานที่เป็นรูปธรรม คือการจัดแผนงานต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของสมาชิก และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับประเด็นการค้าการลงทุนใหม่ๆ การเดินทางข้ามแดนระหว่างกันอย่างปลอดภัยและไร้รอยต่อ เพื่อสร้างความพร้อมรับมือวิกฤตใหม่ๆในอนาคต นอกจากนี้การเป็นเจ้าภาพการประชุมของไทย ท่ามกลางบรรยากาศการฟื้นตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ โดยเฉพาะ ภาคการเดินทางและท่องเที่ยว ภาคธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว และการค้าดิจิทัล ซึ่งเป็นการฟื้นฟูการเดินทางและการทำธุรกิจแบบพบหน้า ส่งผลให้เกิดการกระจายรายได้ ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และลดความเหลื่อมล้ำ อันก่อให้เกิดการพัฒนาที่ครอบคลุมและยั่งยืน รวมถึงเป็นโอกาสในการแสดงความพร้อม ว่าไทยสามารถปรับตัวและอยู่ร่วมกับสถานการณ์โควิด-19 โดยที่ยังสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันได้